การหยุดคิดในทางธรรมะ ไม่ได้หมายถึงการหยุดการทำงานของสมองโดยสิ้นเชิง หรือการทำให้จิตใจว่างเปล่า จากทุกสิ่งอย่างสิ้นเชิงในทันทีทันใด แต่เป็นการฝึกฝนเพื่อหยุดการปรุงแต่งของจิต หยุดการไหลของความคิดฟุ้งซ่านที่ไม่จำเป็น และกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างมีสติ เพื่อเข้าถึงความสงบภายในและพัฒนาปัญญาครับ 1. ทำไมต้องหยุดคิด ปัญหาของการคิดฟุ้งซ่าน ปกติแล้ว จิตใจของเรามักจะคิดอยู่ตลอดเวลา เหมือนลิงที่กระโดดไปมาไม่หยุดนิ่ง หรือเหมือนน้ำที่ถูกกวนอยู่ตลอดเวลา การคิดที่มากเกินไปและขาดการควบคุม ที่เรียกว่าวิตกจริต หรือความคิดฟุ้งซ่าน มักนำไปสู่ปัญหาเหล่านี้ครับ 1. ความทุกข์และความกังวล จิตที่คิดปรุงแต่งไปเรื่อยๆ มักจะสร้างเรื่องราวที่ไม่เกิดขึ้นจริงขึ้นมาในใจ กังวลกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทำให้เกิดความเครียด ความวิตกกังวล และความทุกข์ 2. ขาดสติและสมาธิ เมื่อจิตใจจมอยู่กับความคิดฟุ้งซ่าน เราจะขาดสติในการรับรู้สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นตรงหน้า ขาดสมาธิในการทำงาน หรือการใช้ชีวิตประจำวัน 3. มองไม่เห็นความจริง การคิดปรุงแต่งทำให้เรามองโลกผ่านมโนภาพที่เราสร้างขึ้นเอง ไม่ได้มองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ทำให้การตัดสินใจผิดพลาด และหลงยึดติดในสิ่งที่ไม่ใช่สาระครับ 2. การหยุดคิดในทางธรรมะหมายถึงอะไร การหยุดคิดในทางธรรมะจึงไม่ใช่การบังคับจิตให้หยุดทำงานอย่างรุนแรง แต่เป็นการฝึกจิตให้รู้เท่าทันความคิด และค่อยๆ ปล่อยวางความคิดที่ไม่จำเป็นลงไป เพื่อให้จิตกลับมาสู่ความสงบและเป็นกลางดังนี้ครับ 2.1 หยุดการปรุงแต่งของจิต หรือประปัญจะ จิตของคนเรามีธรรมชาติชอบปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ ให้สลับซับซ้อน คิดต่อยอดไปเรื่อยๆ จากเรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ จากอารมณ์เดียว แต่แขนงไปเป็นหลายอารมณ์ การหยุดคิดในที่นี้คือหยุดการสร้างเรื่องราว หรือการขยายความของความคิดและอารมณ์เหล่านั้น เมื่อมีความคิดเกิดขึ้น ให้เพียงแค่รู้ว่ามีความคิดนั้น แต่ไม่คล้อยตาม ไม่เข้าไปผูกพัน ไม่ต่อเติมเสริมแต่งให้มันยืดยาวออกไปครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อเกิดความไม่พอใจขึ้นมา แทนที่จะคิดต่อว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับฉัน เขาคงไม่ชอบฉันแน่ๆ ฉันควรจะแก้แค้นคืน การหยุดคิดคือการแค่รับรู้ว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกไม่พอใจ แล้ววางมันลง ไม่คิดต่อ 2.2 อยู่กับปัจจุบันขณะ การฝึกสติคือการดึงจิตที่ไหลไปในอดีต หรืออนาคตให้กลับมาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้ เมื่อจิตอยู่กับปัจจุบัน มันจะไม่มีพื้นที่ให้ความคิดฟุ้งซ่านเข้ามาครอบงำ เพราะความคิดฟุ้งซ่านมักจะอาศัยช่องว่างของจิตที่ล่องลอยไปจากปัจจุบันครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อขณะเดินให้รู้ตัวว่ากำลังเดิน รู้สึกถึงเท้าที่สัมผัสพื้น ขณะกินให้รู้รสชาติ กลิ่น สัมผัสของอาหาร เมื่อจิตจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำในปัจจุบัน ความคิดที่ไม่จำเป็นจะลดลงไปเองครับ 2.3 การรู้และวาง หรืออุเบกขา เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ เราจะมีความสามารถในการรู้ว่ามีความคิดเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่การเข้าไปยึดกับความคิดนั้นๆ เมื่อรู้แล้วก็วาง หรือปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนก้อนเมฆที่ลอยมาแล้วลอยจากไป การวางเฉยต่อความคิด โดยไม่เข้าไปตัดสิน ไม่เข้าไปชอบ หรือไม่ชอบ ไม่เข้าไปอยากให้มันมีหรือไม่มีทำให้ความคิดเหล่านั้นอ่อนกำลังลงและค่อยๆ สงบไปเองครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อมีความคิดเรื่องงานเกิดขึ้นมา ในขณะที่เราพักผ่อน ให้รู้ว่า อ๋อ นี่คือความคิดเรื่องงาน แล้วกลับมาอยู่กับการพักผ่อน ไม่ต้องไปคิดต่อยอดถึงงานนั้นทันที 3. วิธีปฏิบัติเพื่อหยุดคิดในทางธรรมะ การหยุดคิดเป็นผลพลอยได้จากการฝึกปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการฝึกสมาธิและเจริญสติ 3.1 การฝึกสมาธิหรือสมถภาวนา คือการฝึกจิตให้ตั้งมั่น มีอารมณ์เดียว เพื่อให้จิตสงบ ระงับการปรุงแต่งต่างๆ ชั่วคราว เมื่อจิตสงบ ความคิดฟุ้งซ่านก็จะลดลงไปเอง การทำสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาเสมอไป อาจจะเป็นการกำหนดลมหายใจ การเดินจงกรม หรือการเพ่งกสิณเพื่อให้จิตจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เทคนิคคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เมื่อความคิดผุดขึ้นมา ให้แค่รู้ว่ามีความคิดนั้น แล้วกลับมากำหนดรู้ลมหายใจใหม่ ทำซ้ำๆอย่างนี้ จิตจะค่อยๆสงบลงครับ 3.2 การเจริญสติ หรือวิปัสสนาภาวนา คือการฝึกให้จิตรู้เท่าทันสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ทั้งทางกาย เวทนา จิต และธรรมะ หรือความคิดอารมณ์ เมื่อจิตมีสติรู้ทันความคิด มันจะเห็นความไม่เที่ยงแท้ของความคิดเหล่านั้น ว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่น การเจริญสติอย่างต่อเนื่อง จะทำให้เราไม่หลงไปกับความคิด และไม่สร้างเรื่องราวต่อยอด เทคนิคคือ หมั่นสังเกตความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อความคิดใด ๆ ผุดขึ้นมา ให้เพียงแค่รู้ว่ามีความคิดนั้น แล้วปล่อยให้มันผ่านไป ไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อ 3.3 การพิจารณาไตรลักษณ์ เมื่อจิตสงบและมีสติพอที่จะมองเห็นความคิดตามความเป็นจริง จะเห็นว่าความคิดเหล่านั้นไม่เที่ยงแท้ อนิจจัง เป็นทุกข์ ทุกขัง และไม่ใช่ตัวตนของเราหรืออนัตตา การพิจารณาเช่นนี้ จะช่วยให้เราคลายความยึดมั่นในความคิดและตัวตนลงได้ครับ บทสรุป ความสงบจากการหยุดที่แท้จริง การหยุดคิดในทางธรรมะ จึงไม่ใช่การพยายามบีบบังคับจิตใจให้เป็นอัมพาต แต่เป็นการฝึกจิตให้ฉลาด ที่จะรู้เท่าทันกระบวนการคิดของตนเอง รู้ว่าเมื่อใดควรคิด เมื่อใดควรวางลง การทำเช่นนี้ทำให้จิตใจกลับมาสู่ความสงบ ความว่างจากกิเลส และเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาปัญญา เพื่อเห็นแจ้งในสัจธรรม นำไปสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริงครับ